วิเคราะห์พี่หนุ่มกรรชัยให้ฟังหน่อยโอ้โห คือต้องบอกก่อนว่าพี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรที่เก่ง มากๆคนหนึ่งนะผมว่าตัวผมเองอะผมสัมผัสกับพิธีกรมาหลากหลายคนนะ ต้องใช้คำว่าหลากหลายคนนะคนที่ผมคิดว่าเป็นคนที่เก่งนะครับในสายตาของผมเนี่ยคือพี่ สัญญานะพี่ดูสัญญาเนี่ยเป็นพิธีกรที่เก่งมากในความคิดของผมเพราะผมเคยเจอเขา2 ครั้งนะครับ เป็นพิธีกรที่เก่งมากคนที่2เท่าที่ผมเจอมานะก็จะเป็นเปอร์น้องเปอร์นะครับเปอร์สเปกทีฟนะครับ คนที่3จะเป็นน้องโจ้นะฮะโจ้ที่ทำรายการอะไรอะเกี่ยวกับเรื่องรถอะ อะไรนะ Life of Car นะครับ แล้วตอนนั้นอะ3คนที่ผมบอกเนี่ยคือผมยังไม่เคยเจอพี่หนุ่มกรรชัยไง แต่แล้วผมเพิ่งเจอพี่หนุ่มกรรชัยเมื่อ2 วันที่ผ่านมา ผมถึงได้รู้เลยว่า คนที่เป็นพิธีกรเก่งๆอะ แล้วเป็นพิธีกรที่เขาเรียกว่ายังไงเขาเรียกว่า สะกดคนทั้งแผ่นดินน่ะได้อะ ผมว่า พี่หนุ่มเนี่ยจัดเป็นเบอร์หนึ่งในความคิดของผมณเวลานี้เลยเมื่อก่อนผมคิดว่า พี่ดูเนี่ยเบอร์หนึ่ง คนที่สองอ่ะน้องเปอร์คนที่สามคือโจ้นะครับ3คนเนี่ยผมว่าเป็น1 2 3แต่เพราะผมยังไม่เคยเจอสัมผัสกับพี่หนุ่มกรรชัย แต่เจอพี่หนุ่มกรรชัยแล้วผมถึงได้เข้าใจว่าโอ้พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดมีความเก่งกาจเรื่องการตั้งคำถาม รวมถึง skill ในการถามของพี่หนุ่มเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ ไม่ธรรมดาผมถึงเข้าใจว่ารายการโหนกระแสเป็นรายการอันดับหนึ่งเนื่องจากตรงนี้แหละนะครับต้องบอกว่าผมเองผมไม่เคยเจอ ไม่เคยได้พูดคุยแบบเป็นเรื่องเป็นราวกับพี่หนุ่มมาก่อนเลยนะครับจนกระทั่งมานั่งออกรายการโหนกระแสแล้วที่สำคัญคือ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาได้อยู่ในรายการโหนกระแสสักครั้งเดียวนะครับแล้วต้องบอกตรงๆแล้วว่ามีคนบอกผมเสมอว่าทำไม ผู้ใหญ่หลายๆคนในตำรวจนายพลพลโทพลเอกเนี่ยโทรมากันเต็มเลยนะครับบอกผมว่าถามผมว่าบอยอย่าไปออกเลยรายการโหนกระแส คุณไปออกเท่ากับคุณให้แสงของฝั่งตรงข้ามนะ คุณจะทำให้มันมีที่ยืนคุณจะทำให้มันคนรู้จักในวงการในของที่เขาทำพระปลอมของเขานะ ผมบอกว่า คือผมอะปฏิเสธพี่หนุ่มไม่ได้ ถามว่าทำไมถึงปฏิเสธรายการโหนกระแสไม่ได้เพราะผมรู้ว่ารายการนี้เป็นรายการที่ดีแล้วเข้าถึงชาวบ้านมากที่สุดเป็นรายการที่ดังที่สุดในชีวิตเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ แล้วผมเองก็คิดว่าถ้าผม ได้ชี้แจงให้คนทั้งประเทศได้เห็นว่า พระแท้กับพระเก๊ต่างกันยังไงรวมถึงการที่ผมเป็นคนเล่นพระแท้ แล้วเจอคนเล่นพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้าหรือคนทำพระเก๊ในสถานการณ์ซึ่งหน้า ผมจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงผมคิดว่ามันเป็นการฝึก skill สำหรับตัวผมและแล้วผมก็ชนะแล้วผ่านมันมาได้อย่าใช้คำว่าชนะแล้วผมถือว่า 95% ของคนทั้งประเทศที่ชื่นชอบในเรื่องพระเครื่องจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูด นะครับแต่อีก 5% ผมก็ต้องเข้าใจว่าเขาอาจจะมีมุมหนึ่งที่มุมน่าสงสาร นะครับคนไทยเป็นคนที่สงสารก็จะสงสารฝั่งตรงข้ามก็เป็นไปได้อันนี้คืออีก 5% ซึ่งผมเองก็เข้าใจในมุมของทุกๆมุมแต่สุดท้ายผมได้ทำในสิ่งที่ควรทำ นะครับแล้วผมก็ได้ออกรายการโหนกระแสครับจนเป็นเรื่องราวที่ทำให้หลายๆคนยิ่งรู้จักบอยท่าพระจันทร์มากขึ้นอีกเดิมทีก็ผมก็เชื่อว่าผมเองก็พอมีชื่อเสียง ทั้งวงการพระวงการหุ้น วงการมวยซึ่งผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการมวยแค่ไปดูมวยเฉยๆนะครับแล้ววงการฟุตบอลซึ่งน้องๆในทีมก็เป็นนักฟุตบอลทีมชาติอดีตทีมชาติรวมถึงสโมสรนะครับก็ผมเชื่อว่าผมรันทุกวงการแต่อันเนี้ยมันเป็นการทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักบอยท่าพระจันทร์เลย นะครับทั้งประเทศบางผมว่าเชื่อว่ามีคนไม่รู้จักผมอีกเยอะแยะมากมายได้รู้จักอย่างน้อยก็ให้เห็นว่าบอยท่าพระจันทร์หน้าตาเป็นยังไงนะครับอย่างน้อยก็ให้รู้ว่าแบบเนี้ยคือตัวจริงนะครับและช่องนี้คือช่องบอยจริงๆนะครับทั้งช่องดำแล้วก็บ้านฟ้าแล้วรวมถึงบ้านแดงด้วยนะในช่องของบ้านแดงบ้านแดงตอนนี้มีคนดูเท่าไหร่ นะครับก็ผมบอกเลยว่าอันนี้คือช่องของผมจริงๆนะครับถ้าคุณไปช่องอื่นคือมิจฉาชีพหมดเลยนะครับแล้วก็อยากจะเตือนนะครับ อยากจะเตือนเรื่องหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมี AI นะครับเอาคลิปเสียงเอาตัวผมเองเอาคลิปวิดีโอของผมเนี่ยไปตัดต่อหลอกลวงให้คนโอนตังเล่นการพนันนะในเมื่อวันนี้มีคนดูผมเยอะๆนะผมอยากจะชี้แจงนะครับต้องระวังเป็นอย่างมากเลยครับ มิจฉาชีพรวมถึงพวกเว็บการพนันเนี่ย นะครับเอาคลิปเสียงของผม นะครับเอาคลิปเสียงของบอยท่าพระจันทร์ ตัดต่อคลิปเสียงนะแล้วเอาคลิปวิดีโอมาสอดแทรก ขยับปากให้ตรง นะครับเพื่อหลอกลวงให้คนโอนเงินนะครับให้คนหลงเล่นการพนันให้หลงเรื่องการลงทุนนะฮะบอยท่าพระจันทร์ไม่มีนะครับ ผมจะพูดอยู่เสมอว่ารู้จักบอยท่าพระจันทร์มีแต่ได้กับได้ นะครับมาแล้ว นะครับเอามาให้ผมดูอย่าเพิ่ง เอามาให้ผมดูนะครับถ้าพระคุณแท้คุณได้เงินแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะครับในกรณีที่คุณเอามาแล้วถูกใจผมเอาคุณได้เงินแน่นอนมีแต่เรื่องได้เงินนะครับไม่มีเรื่องเสียเงินถ้ามีเรื่องเสียเงินเมื่อไหร่นั่นคือมิจฉาชีพทันทีนะผมบอกและแจ้งเตือนรอบนี้ครั้งที่ 22,000 กว่าแล้วนะเตือนรอบที่ 20,000 กว่าแล้วนะเพื่อนๆก็ต้องฟังด้วยนะไม่ใช่ไปโอนตังหามิจฉาชีพยิ่งบอยท่าพระจันทร์ดังมีชื่อเสียงมากขึ้น มิจฉาชีพก็ยิ่งตัดคลิปผมไปมากขึ้นเพื่อหลอกลวงคนมากขึ้นผมก็จะมาพูดมากขึ้นบ่อยขึ้นนี่ฮะดูคอเป็นเอ็นหมดแล้วฮะ อธิบายเท่ามันอธิบายเท่าไหร่คนก็ไม่ฟังนะครับเรื่องมิจฉาชีพเนี่ยโอนกันจังเลยผมเพิ่งจะซื้อมาเมื่อ ก่อนผมออกโหนกระแส1วันนะ เอาวันอาทิตย์เราออกวันโหนกระแสวันไหนวะ
เราไปวันอาทิตย์อะแล้วเราไลฟ์สดเราไม่ไป
ไม่แล้วเราออกโหนกระแสวันไหน
อังคาร
อังคารนะครับ ไปซื้อวันอาทิตย์นะตัวนี้โห เพื่อนๆดูสิ ใหญ่มากนะครับแต่น้ำหนักอาจจะไม่หนักมากนะครับแต่ตัวใหญ่ แต่ให้รู้เลยว่าอันเนี้ยแบบเนี้ยให้เพื่อนๆดูนะมีหนวด
ที่มันเหมือนตัวที่หั่นนะ
เพื่อนๆดูนะ มันจะมีหนวด แบบนี้หนวดแบบนี้ เผื่อเพื่อนๆที่พี่น้องๆที่ดูผมอยู่ณเวลานี้ เจอแบบนี้หนวดแบบนี้นะ ยาวเลยไหมหนวดยาวแต่ขอให้หนวดอ่ะเหมือนหลอดกาแฟ
พันเดียวกับข้างหลังใช่ไหม
เหมือนหลอดแบบเนี้ย แต่ต้องเป็นหลอดกาแฟที่แบนๆนะมึงเอาหลอดกาแฟที่กินแล้วหน่อยอ่ะเนี่ยหลอดใครเนี่ยนั่นน่ะใครกินหมดแล้วอ่ะ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยสกปรกเหลือเกินไอ้โจ้นี่เช็ดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังนะเผื่อใครเจอแบบเนี้ย มาขายผมได้เริ่มต้นที่กิโลละ10 ล้าน จนถึง15 ล้านแล้วแต่ความใหญ่ ความสมบูรณ์ของหนวด นะครับแบบนี้แพงนะ โอเคโอ้โหแล้วมึงกระเด็นมานี่ ให้เหมือนหลอดกาแฟ หนวดเนี่ยเหมือนหลอดกาแฟเห็นไหมดูดิ แต่ต้องเป็นหลอดกาแฟที่แบน แต่ถ้าเป็นหลอดกาแฟ ที่ อ้วนๆหนาๆไปหยิบตัวปลอมในร้านเรามีตัวปลอมอ่ะ ไปหยิบตัวปลอมเลยในร้านไปเลยครับโจ้ไป นะครับแต่ถ้าเป็นอันใหญ่ๆนะ หนวดตัวนี้ใหญ่ๆเมื่อไหร่คือของปลอมนะ ต้องคล้ายๆหลอดกาแฟเล็กๆแบบเนี้ยนะครับเห็นไหม ใกล้เคียงกันเลย นะต้องเป็นหนวดแบบนี้นะครับ เห็นไหมหนวดมันเล็กเรียวเหมือนกันหมดเลยตั้งแต่หัว จดท้ายมันเลย เห็นไหม แบบเนี้ยผมเริ่มต้นที่กิโลละ10 ล้านนะ แต่ถ้าตัวกลางตรงกลางตรงนี้นะครับมีเส้น ผมเริ่มที่กิโลละ20 ล้านนะอย่างนั้นเขาเรียกตัวผู้ นะตัวผู้จะแพงกว่าตัวเมียนะครับจะต้องมีเส้นตรงกลางแบบนี้แต่อันนี้ตัวเมียนะตัวเมียไม่มีเส้นอันนี้เป็นรอยพับเฉยๆนะไม่ใช่เส้นนะ จะบอกให้เพื่อนๆรู้ว่าแบบเนี้ย ถ้าใครมีนะขายผมได้ นะครับใคร ต้องบอกว่าแบบนี้คือแบบที่มีราคาแพง หลายๆคนอาจจะไม่ได้สนใจหรือไม่ได้คิดว่ามันมีราคาแพงหรือไม่เคยรู้ว่ามันมีราคาแล้วกัน นะครับผมแนะนำนะ ส่งรูปมาทางนี่แอปเขียวนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวนี้แอปเขียวตรงนี้เห็นไหม นี่แอปเขียวเขียวตรงนี้โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคเนี่ยผมให้เห็นไหม ID Line ID โทษที at sign นะครับบ้านเขียวนะฮะ at sign BOY เลข8 8 8 5 ตัวก็ได้หรือจะเป็นถ้าในช่องแอปฟ้านะครับ at sign BOY เลข6 6 ตัวนะครับแต่ถ้าเกิดบางคน search หาในอากูก็จะขึ้น at sign BOY 333 999 ทั้ง 3 ช่องทางคือของผมเองนะครับส่งมาได้เลยส่งรูปมาได้หรือถ้าอยากจะขายนะครับคิดว่าเฮ้ยตอนเด็กๆคุ้นๆว่ามีหรือ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนเฮ้ยเหมือนคุ้นๆนะอาแปะอาม่าอากงแถวบ้านมี คุ้นๆนะแล้วลองไปติดต่อดูนะครับแล้วมีนะส่งรูปมาหาผมผมให้ค่านายหน้าคุณนะครับผมให้ค่านายหน้าคุณแน่นอนเพียงแค่คุณบอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของฉันนะแต่เป็นของคนข้างบ้าน ถ้าเกิดมีการซื้อขายขอค่านายหน้าให้เขียนอย่างนี้เลย ผมระบุได้เลยว่าอย่างผมซื้อแต่ละตัวเนี่ยบางคนเนี่ยเขาส่งมาหาผม ผมพูดปุ๊บเขาบอกไม่ใช่ของเขานะเป็นของอาม่าเขาเป็นของอากงเขาแต่เขาอยากขาย ช่วยให้ค่านายหน้าเขาได้ไหมบางตัวผมให้ค่าในหน้า1 ล้านนะ ให้ค่านายหน้าในการติดต่อ1 ล้านบางตัวผมให้500,000นะครับขึ้นอยู่กับขนาดของตัวมันนะครับเอาเป็นว่าเผื่อว่าใครมีแบบนี้ แบบนี้นะ เห็นไหมว่าผมจะพูดเสมอว่า ของแท้ของดี ต้องขายได้ ผมจะไม่พูดว่าเฮ้ยแท้แต่ไม่ซื้อเอาเป็นว่าอย่างเงี้ยขายผมได้นะครับแบบเนี้ยหนวดเล็กๆแบบเนี้ยอันนี้หนวดขาดไปข้างนึงราคาหายไปเลยหนวดขาดไปข้างนึงหายไปเลยนะครับแบบนี้เลย ขายผมได้นะใครมีส่งมาหรืออยากมาหาผมได้ผมอยู่พันทิพย์งามวงวานนะครับร้านบอยท่าพระจันทร์อ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปนะครับแบบ